ไปร่วมแสดงออกด้วยความจงรักภักดีนะครับกับส่วนราชการ และกับคณะสงฆ์ในจังหวัดต่างๆครับเพื่อก็ได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมทั้งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีครับ บรรยากาศภาพที่เราเห็นณตอนนี้นะครับเพิ่นจัดขึ้นอยู่ที่วัดสะเกตตำบลบุงอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับ โดยพระครูสิริสมาจารย์คุณครับ เจ้าคณะอำเภอเมืองอำนาจเจริญ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์และนายฤทธิสันเทพิทักษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เพิ่นก็เป็นประธานฝ่ายฆราวาสนะครับ ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประจำเดือนกันยายน 2566 นะครับ นี่บรรยากาศภายในงานนะฮะ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการนะครับพร้อมทั้งภาคเอกชนและกับประชาชน พร้อมทั้งพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดอำนาจเจริญ ร่วมกันในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และนั่งสมาธิเจริญจิตตภาวนา เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับรวมถึงเป็นการเชิญชวนครับให้พุทธศาสนิกชนเข้าวัดทำบุญตักบาตรและปฏิบัติธรรม เจริญจิตตภาวนา เสริมสร้างความเป็นสิริมงคลแก่เจ้าของ โดยยึดหลักพระพุทธศาสนาในการดำรงชีวิตประจำวันครับ